อยู่ไหนกันน่ะ น้าเอ๋ สวัสดีค่ะ
น้องพลอย สวัสดีครับผม ซื้อกาแฟหน่อยบอกหน่อย
กาแฟหน่อย
ซื้อกาแฟหน่อยพูดสิ ซื้อกาแฟหน่อย
กลัวโอ้ยเยอะ
อืมตอนนี้
ร้อนนะพลอย
วันนี้น้องเพชรน้องพลอยจะมา test เมนูนะครับ เครื่องดื่มแล้วก็อาหารที่มาลองเดอร์ไทยอิตาเลียนคาเฟ่ restaurant
พลอยกลัวพี่โอพี่โอเดี๋ยวพี่ตาม
เอาเอาให้อาอุ้มหน่อย ไม่
อุ้ยพี่มาแล้ว
เออมัดหยา นี่ก็จะเป็น ที่ทิ้งหลอด นี่
เอาพี่มาที่ไหน ที่ผมตัวเลยตัวสั่งซื้อมาให้อ่ะพอมา
อ๋อแสแสดงว่ากลิ่นถือว่ามันไม่ออกมาเนาะอันนี้เริ่มทำอาหารหรือยัง
อ๋อ
เออ ดีอยู่นะ
อยากกินมัทฉะมะพร้าวอ่ะ พี่โอเกลืออย่างเดียว
อันนี้คือผงผงมัทฉะ ผงมัทฉะเซตนี้ผม หิ้วมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ทุกคน เข้มข้นอารมณ์แบบ มัทฉะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องตี เครื่องตีมัทฉะ
ไปดูกับพ่อสิไปดูหนังกับพ่อ
อุ้ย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  อุ้ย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  โอ้
โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
สวยไหมร้านสวยไหม
สวยมากนี่ร้านใคร เอาลองวิ่งได้เลยค่ะ สวยสุดๆ ไม่ไม่ฟังนะประตูมันเปิดแล้วทีนี้ดูนะดูดูดู เอาดูเร็ว
ไอ้นี่เดินมายกมือสองนิ้วลูกสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วอย่างนี้อ่า อ่ะ อ่ะใส่รองเท้า เอามันเจ็บเหรอลูกอะไรอ๋อ ไหนดูสิ ไปถ่ายรูปเดี๋ยวเปียก ได้ยี่หลีเอาเพชรเอาพลอยถ่ายนะอ่ะพลอยไปถ่าย อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
รักกันหนู
รักกันดูรักกันดู
รักกันรักกันนะ
อ่ะรักกันเอาเอา
กินนะ
อ่ะสองมือกันสองมือโอ้อยากกินอยากกิน
อยากกิน
อยากกิน
อยากปวดท้อง
อ๋อเดี๋ยวปวดท้อง โอเค เอาสองนิ้วสองนิ้วไปเอายังไม่ได้เลย ยังไม่เซลฟี่เลย อ๋อเหรอ โอเค อ๋อได้อยู่ได้อยู่เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ เอาใหม่นะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
รักกัน
อ่ะถึงสองคำ
จับตา
โอ้ยดูดูดูกระจก
จับตาตา
เอาจับตาตายเหรอ จับตาอย่างนี้เหรอ
จับตาตาตารู้
เอาตาตายลงก่อนเนาะเอาจับยังไงจับอย่างนี้เหรอ
จับหูด้วย
จับหู เอาเอาเสร็จแล้วเหรอ เก่งจังเลยไหนฝีมือใครอ่ะ